ถ้าเราดับ
อยู่ไหนเนี่ย
ดูนี่
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่บนสะพานวิวครับ
สวัสดีค่ะทุกคนก่อน อยู่บนสะพานวิวเหรอสวัสดีค่ะก่อน
แล้วทีนี้มันสูงชะมัดยากเลยครับ
เหรอสวัสดีค่ะงามๆก้มด้วย
มันสูงชะมัดยาก
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับผมคือทหารครับ
ทหาร
<laughs>
<laughs> มาทำอะไรกันเด็กๆเหรอ
มาวิ่งเล่น มาจอดรอแม่
เหรอแม่
มาวิ่งเล่นรอแม่
เหรอแม่ทำอะไร
แม่ทำงานครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นี่เหรอครับจะที่ไหนล่ะครับ
เหรอ
สูงชะมัดยากเลยครับ
เหรอ
เดี๋ยวรถผมก็สูงชะมัดยากกว่า นี่
ทำอะไรคะ
พ่อพระจันทร์
น้องทำอะไรคะ
พ่อพระจันทร์
เหรอ
พระจันทร์ในพระจันทร์นะ เติมที่พ่อนะ คุณพระ
เหรอ
วิ
เห็นอะไรไหม
ทำงาน
เห็นไหมคะ
ทำงาน
เหรอ
พ่อเห็นวิว
โอ้พี่สาธุสูงแล้ว
ไอวิวอ่ะ
เห็นไหมคะ
วิวอะ
เห็นไหม
สูงชะมัดยากเลย
สูงจริงๆเลย
พ่อ
นอนเร็วก็เลยตื่นเร็ว
ใส่มาไปกินหญ้าก่อน พ่อกำลังเอามาไปกินหญ้า
มาเลย
ก็หมานี่ไง หมาอันนี้เลย
ค่อยๆเดินสิอย่าเดินเร็วสิ
หมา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  รีบพามาไปกินหญ้า
หมวย
จ้าตัวแสบ
หมวย เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมคะ
นี่มันมีที่นั่งพักด้วยพ่อ ที่นั่งพัก
เหรอ
เนี่ยนั่งพักตรงนี้ก็ได้ มาพ่อมานั่งพักกันเถอะ
นั่งพักไปเถอะพอไม่นั่งหรอก
พี่ไปนั่งด้วยกันนะ มานั่งตรงนั้น
เอาไหนถ่ายรูปสวยๆสิหันมายิ้มหน่อยเด็กๆหันมายิ้มหน่อยค่ะ ถ่ายรูปยังไงสวยหนึ่งสองสามยิ้ม ยิ้มยังหมวยยิ้มหน่อยค่ะมองกล้องหน่อยค่ะ สวยมองกล้องค่ะ นี่มองกล้องค่ะ มองพ่อเนี่ย
พ่อทำแฟนให้ด้วย
ครับ
พ่อขอแฟนหน่อย
เอายืนดีๆสวยๆโพสท่าด้วย โอ้นุ่นท่าโพสเหรอ
ด้วยค นี่มัน ไปสอง นี่มัน
ว้าย ชาวบ้านเขาตื่นหมด
นี่มัน นี่มันขา
หยุดความคิดเลย
ไปเร็ว เดี๋ยวนี้มัน ขึ้นมา ไม่บอกว่าอุ้มน้องขึ้นมาหน่อยค่ะไม่บอกพ่อว่าอุ้มน้องขึ้นมาหน่อยคุณพ่อน้องขึ้นมาหน่อยครับ
อะไรคะ
น้องขึ้นมาหน่อยค่ะ
น้องไปไหนคะ
น้องอยากขึ้นไปข้างหลัง ตัดเงิน ตัด ไป เขาเพื่อนเลย ไปกับเพื่อนเลย คุณพ่ออุ้มน้องขึ้นไปกับเพื่อนแบบนี้น้องเนยเอง
อะไร เอ้า
หนี น้องเนย
อะไร ขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้วไปไหนคะ เอากอดเสาเถียงเหรอ อ่ะร้องเพลงกอดเสาเถียงให้พ่อฟังหน่อยเร็ว
โอ้
ไหนไหนร้องเพลงกอดเสาเถียงสิ
หน้าตาตกลงโบจ้าโบก็ลังเดือดร้อน เฮ้มันก็ยังไงก็ขึ้นมาให้ได้สิ
เอาร้องเสร็จยัง <laughs> ลายเหงื่อแตกแล้ว
ใจ ก็ไปบอกคุณพ่อว่า คุณพ่อขาอุ้มน้องขึ้นมาหน่อยค่ะแบบนี้สิ คุณพ่อคะ อุ้มน้องขึ้นมาหน่อยค่ะ
อุ้มไปไหนคะ ขึ้นรถเหรอ ขึ้นรถแล้วน้องอย่ากระโดดลงเองนะ โอเคไหม
ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวน้องกระโดดใส่พ่อเลย
นึกว่ามันกระโดดใส่พ่อหรอกไงร้องเพลงให้พ่อฟังก่อนสิ
คุณพ่อไปอย่างเท้าเพียงแม่จะกองเพียงให้หน่อยนะเข้า
พ่อก็อุ้มน้องขึ้นมาสิมันจะได้
มา ไม่เหมือนเนี่ย
ร้องให้จบมาร้องใหม่เร็วๆ เอาใหม่พ่ออยากฟัง
มาเมื่อแท้เพื่อนคิดพอได้แต่กอดเต้าเทียงแม่ไปกองเพียงให้กับตาเต้าเข้าเมาเมาตายกับตาเต้าเก้ายิ่งของเขาโอ้ยเวียงมันเจ็บของมันใจพามันไปกับสายลมตา เหลียวรถไฟคือเบาหนูเอาคืนบ่ใจ ให้เราปักมากินน้ำตาไหลมันเสียมาเดินคนด้วยจบแล้ว
มาบอกทุกคนเร็วๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะวันนี้สาธุมาเล่น รอแม่เฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะวันนี้มาเล่นรอแม่เฉยๆ
เอาน้องมาบอกทุกคนหน่อยเร็ว บ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบอกทุกคนด้วย โอ้ยจ้าโอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะบอกด้วย เจอกันใหม่นะคะบอกด้วย โอเค